ค่ะ อยู่กับช่องน้ำฝน ดั้มซิ่งนะคะ วันนี้เราก็มุ่งอยู่โรงรถที่เก่า วันนี้พ่อมาจากกรุงเทพฯค่ะ โรงกลึง
ไม่ทะลุนะครับ ก็คือทำให้มันเป็นร่อง ร่องแทปเปอร์นะครับ พ่อบอก พ่ออธิบายนะครับ ครับ ทำเฮ็ดร่องแบบนี้ครับ
เป็นแทปเปอร์มันจะติดง่าย มันจะ
ครับ
บนตามวดพร้อม
ครับ
มันได้ลวดเชื่อมมันก็จะละลายติดดีกว่า เพราะว่าอันนี้จ้ะ มีคนถอดก่อน
นะครับ
มาจะถอดข้าง เอาเลย เอาตัวนี้ได้เหรอ
แม่นครับ อันตัวนี้ครับ คม เดี๋ยวผมถอด
ก็ข้างใบตรงนี้ เอาตัวนี้มาฝั่งนี้
ครับ
วันนี้เป็นครูฝึกสอนคนนี้นะคะ พ่อก็จะสอนให้พี่บีเชื่อมนะคะ เพราะพ่อเฮ็ดงานอยู่โรงกลึงนะ เป็นช่างโรงกลึงเลย ทีแรกพ่อว่าสิเฮ็ด แต่เฮ็ดนี่ก็เลยบ่เฮ็ด ว่าสอนให้ไอ้บีเฮ็ด ก็เฮ็ด เฮ็ดรถเจ้าของ คือบ่น้อ โคก โคก โคก
บูทไม่เข้า บูทไม่เข้า มันฟิต
มันฟิต บูทบ่เข้า มันฟิต เด้อน้ำส้ม ไอ้เฟิร์ส โอ้ ช่างโรงกลึงบ่นี่
โอ้ จัดดำพอละ
ช่างโรงกลึงบ่นี่ โอ้ มื้อนี้มาสอนเด็กฝึกงานเตี้ย
ลวดเชื่อมแตก
ผ่านมาเด็กฝึกงาน เด็กฝึกงานมาจากไหน
ขั้นรถโตนะ
ขั้นรถโตแล้วไปอาบน้ำ โอ้
อะไรฝั่งนี้ ได้เนื้อดี มันแตกแสดงว่า
โอ้ย ฮัด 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 อิหยังอะ กะเบิ่งติล่ะ เวลาไอ้ฝนเฮ็ดก็คือบ่เบิ่ง ถ่ายคลิปอยู่ อิหยัง เอามาหันเด้อ ทิชชู่เด้ออยู่นี่ อันนี้เปียก เฮ็ดอันนั้นอื่นเนาะ ต่อค่ะ ตอนนี้ก็กำลังหัดกันอยู่พุ่น ไปปลุกคลิปติดติด
เอาว่าล่ะ
มันเป็นยังไงเฟิร์สมันอันนี้บ่
มันติด นี่มันต้องไอ้ขอบตัวนี้ขอบบูดมันต้องเสมอตัวนี้ มันจังสิเข้าตัวนี้ได้
ส่วนยังไงอยู่
ผ่อนไฟลงไฟแน่ มันหันไฟมันแห้งโหด มันจับบ่ได้ มันเปื่อย เกี่ยวไหมวะอย่าง มันแตกอยู่ในโลกใหม่
เติมพลังเติมพลังเดี๋ยวมาเติมพลัง น้ำเติมพลัง เมื่อย อันนั้นโออิชิบ่มีเอาใช้แต่น้ำตาล
ที่แรกเอาลวดหน่อยเสื่อม ลวดมันซุ่ม มันถือไอฝน เสื่อมไปแล้วมันแตกออก มันจับออกมันก็แตกออกเป็นห้อยแล้วบ่อยู่
คนหนึ่งกระทะ
ไล่ลบไหม
พี่น้องลองฟังต่อบ่คนจะได้ หรือว่าเราสิจะบอกคนจะต่อ
โอ้คือ
เนี่ยมันเปิดได้
อย่าเปิ้นเด้
พุดพุดเลย
แต่ว่ามันต้องผู้หนึงจับผู้หนึงตอก ไม่ใช่จะตอกปึ๊บแห้ง
ห่วย มันสิเปิ้นได้
มันจะมีอย่างเงี้ย มันจะเข้ากันแบบนี้
บ่เข้า
เอาตัวนี้ออกก่อน เอาตัวนี้เขา ถ้าเขาว่าเขา ว่าที่เดียวเนี่ย ต้องวางอยู่ไหนอยู่แล้ว ต้องวางอยู่ไหน
ตอนนี้ก็ได้กันนะคะ พี่บีบอกเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว มันบ่ติดค่ะ ต้องเฮ็ดใหม่ นั่งเบิ่ง ก็ถ่ายให้ FC ชมนะคะ นี่ค่ะกำลังทำ เดี๋ยวเรามารอติดตามตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวใส่รถสีเสร็จนะคะ อันนี้คือบ่แล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวมาถ่ายติดตามในคลิปต่อไปนะคะ ว่าสิเชื่อมงามบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้ำฝน ดั้มซิ่งด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามดูรถคันนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ว่าโฉมใหม่ของคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ต้องค่อยๆแต่งไปนะคะ เพราะว่างบตอนนี้มีแค่ 30,000 ค่ะ 30,000 ตอนนี้หมดไป 20,000 กว่าแล้ว น่าจะ 30,000 กว่าๆแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ FC ทุกคนได้รับชมอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ และขอบคุณค่ะ